Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอารถนี้ไปทำต่อนะครับ อันนี้เราจะไปโหลดเตี้ยหน่อยหนึ่งนะฮะชึ่งเดียวติดเลยแต่ว่า นี่จอดไว้สองสองอาทิตย์แล้วครับ เกรงใจบ้านเขาด้วย เราจะไปหาช่างแจ็คกันเนาะนี่ครับ โอ้โห ภายในเป็นอย่างนี้นะฮะ อาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่ากลิ่นเดิมยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราหาช่างแจ็คกันนะ ใกล้เป็นดราก้อนแม็กละ แต่ยังแต่ยังไม่ขนาดนั้นเนาะเปิดแอร์หน่อยแอร์ทำงาน โอเคเบรกมือ น้ำมัน มันพอเหลือนะครับ แอร์แป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวเอาขอเอาไฟเลี้ยวกับไฟนั่นก่อนแป๊บนะ โอเค เจอแล้ว นี่เป็นไฟเลี้ยว ไอ้มุมไปแบบเรียวๆนะฮะไฟเลี้ยวไฟมุมมานี่เลย เฮ้ย เดี๋ยวหาย นี่ดีกว่าเดี๋ยวต้องรีบไปรีบมา ต้องมาเอารถอีกโอเคหาช่างแจ็คกันนะครับ โดยพื้นฐานก็ยัง แต่ว่าแบตยังดีอยู่เนาะ เบรกโอเคเบรก แม่รถสมบูรณ์มากเลยครับอันนี้ เดี๋ยวเราต้อง นิดนึงนะฮะ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ สิบโมงยี่สิบแม่นาฬิกาตรงเป๊ะเลย เดี๋ยวต้องโหลดลงหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วนะฮะตาม ตาม ตามรถที่เขาโหลดลงกันเนาะ โอเค เรามาถึงแล้วครับ ทางเข้าอู่ตาแจ็คก็เป็น ติดมันนี่นะครับร้านติดมัน ประมาณลาดกระบัง สามสองมั้งหรือยี่สิบสามเนี่ยจำได้ละ แต่ ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เรามีนัดกับช่างแจ็คที่จะเอา รถไปทำคันนี้มาทำเนาะ ก็โอ้โห มันก็มีหลาย หลายอย่างที่ต้องทำนะครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะจัดเลยครับ เพื่อเอาให้ใกล้เคียงกับ ดราก้อนแม็กมากที่สุดนะครับ อาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่ว่า ใกล้เคียงแล้วกันเนาะโอเค นี่ฮะถึงแล้วช่างแจ็ค ต้องใช้เวลาอีกนานรออีกพอสมควรนะครับ กว่าเราจะได้ทำ แต่เราจะยึดช่องนี้เลย
HEPA filter ก็มีชื่อเสียงนะครับ ดักจับฝุ่นพี
โอ้
เอ็ม สองจุดห้า ได้ กลิ่นก็กรองได้เพราะมีคาร์บอน เชื้อไวรัสแบคทีเรียก็ถูกกรองออกไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็เติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในห้องห้องนี้
คันนี้ทำไม่เสร็จเลยเนี่ย
แล้วเมื่อเราปล่อยให้เครื่องเนี่ยทำงานอย่างต่อเนื่องไปนะครับ
ยัง เจอเรื่อยๆ
เนี่ย
ภายในห้องก็จะมีการลดลงแรงดันบวก
ช่างเขา เปลี่ยนสีผมด้วยดูดิ ทำไมเปลี่ยนสีผมเนี่ย
ก็คือ ห้องมีแรงดัน
ใช่ไหม
แล้วยัง
อากาศ
ก็
เฮงใช่ไหม
มากกว่าภายนอกใช่ไหมครับทำให้
ไปเล่นสงกรานต์กับเด็กๆ
โอ้
อากาศรวมถึงฝุ่นเนี่ยมันจะโดนดันออกตามช่องประตู
วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เดี๋ยวหลายอย่างเลยครับ
หรือตามช่องหน้าต่าง ก็ช่วยป้องกันได้
คาดว่า
อย่างเลย
ใช่ไหมป้องกันทั้ง
จัดทรง
อากาศหรือฝุ่น
รถ
พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยไม่ให้
จัดทรง
ไหลเข้ามาตามช่องทางได้
เปลี่ยนไฟเปลี่ยนไฟเลี้ยวเดี๋ยวต้องเก็บไฟเลี้ยว
อันนี้ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพต้องเปรียบเป็นกระแสน้ำไหลครับนี่กระแสน้ำไหล
เก็บไฟเลี้ยวมุมแท้ไว้ก่อน ไฟเลี้ยว
ไหลไปก็ไหลย้อนกลับ
ไม่รู้แท้ป่ะนะ
ก็คือพาสิ่งที่อยู่ในน้ำเนี่ยไปด้วย
ไฟมุม
โดยธรรมชาติเนี่ยแทบไม่มีอะไรที่มันจะไหลทวนน้ำกลับมาได้นะครับ
แต่แต่ มันเนี่ยมัน ไม่สวยอ่ะ
นะ
ยกเว้นปลาใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
พ่น พ่นสี
กลับกันเลย
พ่นสีพ่น
ถ้า
พ่นสี
สีอะไรพี่
ในห้องเรา
พ่นสีดำครับดุมๆมันอะ
มีแรงดันเท่ากับภายนอกก็คือถ้าเราไม่มีเครื่อง
มันไม่สวยอ่ะ
Cat Plus นี้นะครับ
นี่
หลายคนนะครับสงสัยว่าเอ๊ะทำไมข้าวของเครื่องใช้มันมีฝุ่นมาเกาะได้
พ่นเนี่ย กระทังปะทะอะไรเงี้ย
ทั้งที่ตอนแรกมันไม่มี
จะเชิญชมก่อนไหมครับจะเชิญชมไหมครับ
ก็เพราะว่าเราเปิดปิดประตูอยู่ตลอด พอเราเปิดปุ๊บพอปิดปึ้ม ฝุ่นก็เข้ามาในห้อง แต่ถ้าเรามีเครื่องสร้างแรงดันบวกนะครับ
นิ้วครึ่ง ดีไหม
นี่เมื่อห้องนี้มี
ดากอนแม็กฟอร์ด
ดีไหมนิ้วครึ่งดี
แรงดันมากกว่า มันก็จะทำการไหลไป
หรือหรือควรจะ
ฝุ่นที่ล่องลอยในอากาศก็จะ
แบ็คเลย
แม็กเลย
ถูกดันออก
จริงเหรอ
ออกไปจากห้องนะครับ
ช่างมันเนาะ
ผ่านช่องประตูช่องหน้าต่างต่างๆนะครับ
ทำกลับเดิมก็ไม่ยาก
เลขที่เราเห็น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับจนเหลือศูนย์ได้เลย
แบ็คได้ขนาดไหนขนาดไหนนี่เหรอ
ส่วนอีกเรื่องที่หลายคนน่าจะสงสัย
จริงเหรอ มันจะพอดีปะไม่ดี
เอาจนถึงที่สุดเท่าที่มันจะสวย
กันก็คือเครื่องสร้างแรงดั บวกแบบนี้
แล้วข้างหลังข้างหลังแป๊กไหมฮะ
ต่างจากเครื่องฟอกอากาศยังไง
ข้างหลังก็ใส่กล่องโหลดเปลี่ยนซาลงซาแหลกตามสูตร
อ่า ก็ต้องบอกว่าทั้งสองประเภทนะครับมีความสามารถในการกรองอากาศได้คล้ายกันแต่จะต่างกันตรงที่เครื่องฟอกอากาศซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า air purifier ใช่ไหมก็คือมีฝุ่นอยู่ในห้องก่อนนะครับแล้วก็ติดตั้งเครื่องนี้เครื่องนี้ก็ดูดฝุ่นมาฟอกใช่ไหมครับติดอยู่ในฟิลเตอร์ต่างๆอากาศที่ออกมาใหม่ก็สะอาด
อ๋อ เดี๋ยวสักหน่อยได้ไหมเออสักหน่อยได้ไหม ไม่ถึงว่าแป๊กได้ไหม หรือไงหรือไงหรือไง เดี๋ยวมันมันต้องมีสเกิร์ตอีกนะ ตามตามตามดราก้อนแม็กเลยอ่ะที่มันติดสเกิร์ตหน้าหลังอ่ะ
ถ้าพูดเป็นภาพก็คือเปรียบกับน้ำแล้วกัน
เดี๋ยวจัดการให้ครับผมรู้ครับว่าต้องทำอะไรนะครับ
ถ้าเป็นเครื่องฟอกก็จะหมายถึง
อ๋อ <laughs>
น้ำอยู่ในบ้านจมนองอยู่และเรามีแม่บ้านที่เก่งมาม็อบพื้นทำความสะอาดถูให้
แล้วไงครับเนี่ยไปไปเที่ยวมากี่วันเนี่ย
ก็ไปสี่ห้าวันครับ
แห้งได้อ่าแต่ถ้าเราใช้เครื่องสร้างแรงดันบวก
อ๋อผมดูดูห้องเครื่องหน่อยไหม ต้องทำอะไรป่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับ
ห้อง
ไม่ใช่แม่บ้านแล้วแต่เป็นช่าง
ถ้ามันไม่หยดไม่เยอะไม่ต้องทำนอกหรือไง
เราใช้ช่างที่เก่งปิดรูรั่ว
ก็ถ้ามันไม่หยดไม่เยอะก็ไม่ต้องทำพี่พี่ทำไหม
ล้างล้างแอร์ยังยังยัง
ไม่ให้น้ำใหม่เข้ามาในบ้านตั้งแต่แรกนะครับพูดง่ายๆก็คือเครื่องสร้างแรงดันบวกแบบนี้จะป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุก่อนที่ฝุ่นพีเอ็ม
รอช่างแก๊กคนเดียวเลย ล้างแอร์แอร์ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนนะเนี่ย
สองจุดห้าจะเข้ามาในบ้านครับไม่ต้องรอให้ฝุ่นเข้าค่อยฟอกถูกไหมฮะระบบแบบนี้นะครับจะ
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำรอเย็น
แล้วน้ำมันเครื่องมันหายด้วยยัง
มีให้เห็นในห้องปลอดฝุ่นในโรงพยาบาลด้วยเวลาเราเจอห้องผ่าตัด
ยังไม่ดูเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เอาไปจอดอย่างเดียวเลย
ห้องปลอดเชื้อนี่แหละครับไปดูได้เลยฝุ่นห้องแรงดัน
อ้าวใช่ครับแจ็คเราไม่อยู่อ่ะผมก็ไม่ได้ไปไหนเลยไง
ถ้าถามว่าใช้เครื่องสร้างแรงดันบวกแล้วค่าฝุ่นภายใน
ก็ถอดหม้อน้ำออก
และภายนอกจะต่างกันแค่ไหน
รื้อข้างหน้าออกเปลี่ยนสายพานทัมมิ่งเปลี่ยนซีล
นี่ครับ นี่คือค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าภายในห้อง
โอเคโอเคลองลองดูครับว่า
ดูได้จากจอเครื่องสร้างแรงดันบวกนี้
สปานามิงก็คง
จะอยู่ที่ห้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่
คงไม่แพงมากเท่าไหร่นะฮะอันนี้
พันกว่าบาทสายพาน
ถ้าใช้เครื่องวัด
<laughs> โอ
ทัมมิ่งอ่ะ
คุณภาพอากาศจะอยู่
เคโอเค ลอง
ลูกล้อ
ที่สอง
ดูครับ
ก็พันกว่า
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับอันนี้ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่แต่ถ้าเราเอาเครื่องวัดคุณภาพอากาศไปตั้ง
รู้สึกรู้สึกปั๊มน้ำเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย หรือเปล่า ฮะ
ยังไม่เคยเปลี่ยน
ข้างนอกบ้านฝุ่น
เอาเหรอ
พี เอ็ม สองจุดห้า จะพุ่งสูงถึงห้าสิบห้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรณขณะนี้นะครับระดับนี้ส่งผลเสียกับ
ลองลองระบบน้ำมา ผมว่ามันมันร้อนๆเนาะ
ก็เปลี่ยนสายพานทัมมิ่งวาล์วน้ำดูก่อนพี่
สุขภาพแน่นอนครับอ้างอิงจากข้อมูลกรมอนามัย
ใส่หล่อยงหล่อเย็น
ไม่ควรเกินสามสิบ
พอเนาะ
เปลี่ยนซีล
เจ็ดจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับที่เขากำหนดไว้
มานี่แหละ ค่าจ่าย
เล่นอย่างกับอุณหภูมิไข้คน
เยอะๆไหมครับเนี่ย
ก็น่าจะเยอะนะ
เราเลย
เยอะอะ
อีกอย่างหนึ่งที่เครื่องสร้างแรงดันบวกแบบนี้ให้ได้นะครับก็คือการถ่ายเทอากาศนั่นเองอากาศเก่าโดนดันออกไปโดยหลักการ
ตังค์ไม่ค่อยมีช่วงนี้ โหลดนี่โหลดค่าโหลดประมาณเท่าไหร่ครับ
อากาศใหม่เข้ามาแทนได้ด้วยการเจาะ
คร่าว
หน้าหลังสามพันกว่าบาท
ช่องนะครับ ตัว
ๆโอเค
รวมค่าแรงนะสามพันห้าไม่เกินนี้หรอก
เครื่องเนี่ยจะติดกับกาแฟหรือกระจกแล้วก็จะมีการเจาะช่องเพื่อดึงเอาอากาศภายนอกเข้ามา
โอ้ยอ่าเชื่อมือเชื่อมือ เอาสวยๆนะยังนะ
ผ่านการกรองนะครับแล้วก็เป็นอากาศ
ครับ
แล้วก็เลยอ่ะ
ใหม่ที่เข้ามา
อันนี้ต้องถอดไหมครับ
ล้างเรื่องกลิ่นอับนะครับรวมถึงการลดก๊าซ
ถอดครับ ผมดูไม่สวย
ซีโอทูคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมภายในห้องอีกด้วยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่ามี
ดูไม่สวยอ่ะ
paper วิจัยนะว่าเด็กที่เติบโตมาได้อย่าง
อันนี้มัน turn พาวอ๋อมันมันมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเนาะ
ร่างกายแข็งแรงสูงเนี่ยนะครับเขาอยู่ในห้องที่ออกซิเจนเยอะฉะนั้นตรงนี้มายกตัวอย่างจากสถานการณ์ตอนนี้ดีกว่าที่บ้านเรา
แต่ขอความกรุณาขัดขัดมีมีมีที่ขัดได้ไหมนะ
มีการทดสอบมาแล้วครับปกตินะครับค่าซี
ต้องสั่ง Lazada ซื้อครับผมตัวขัดครับ
โอ ทู ในห้องนี้นะครับมันเคยอยู่ที่
ตัวขัดเนี่ยมัน
พันแปดร้อยพี
มันคงมันคงไม่ยากหรอกผมว่านะ
พี เอ็ม พอ แล้วเนี่ยหนึ่งแสนห้า
ไม่ยากครับไม่ยากครับพี่วุฒิทำเองก็ได้ครับเนี่ย
ต้องบอกนี้นะครับระดับ
เหรอ
ใช่ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยเนี่ยมันส่งผลกระทบนะ
ไม่สวยอ่าเดี๋ยวว่ากันตรงนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่ท้าย
รู้สึกผิดนะรู้สึกง่วงซึมระหว่างทำงานใช่ไหมพวกเรา
ไปถอดอันนี้มา
เพื่อความสวยเนาะ
เออง่วงนะปวดท้องนะ
ขายไง ขายแล้วซื้อแม็กเนี่ย
เออ
แต่ทีนี้ฮะ พอปล่อยเครื่องใช้งานประมาณหนึ่งชั่วโมง
ซื้อแม็กซื้อยางเนี่ยขายเนี่ยโหแบบหายากมากแม็กเนี่ย
ค่า ซีโอ
พี่วุฒิต้องใช้นั่นน่ะเกียงพลาสติกอ่ะ
ทู ลดลง ลดลงไปที่ หนึ่งพัน
นะ
ค่อยๆเลาะค่อยๆเลาะ
สี่ร้อยเก้าสิบพี
นะนะนะช่วยช่วยช่วยหน่อยนะเป็นงาน
พี เอ็ม ผ่านสองชั่วโมง ลดอีก
ไม่ไม่ไม่ช่วยครับ
เหลือที่
น้อง
อันนี้ต้องทำเองครับ
หนึ่งพันพี
เป็นงานน้องน้องช่วยพี่พี่ช่วยน้อง
พี เอ็มที่อยู่ในระดับที่เหมาะ แต่
ไม่
นะเนี่ย
ที่ผมกลับมา
ช่วยครับ
ถือว่าเป็น
ไอ้แก่ซิลิโคนเนี่ย
นะครับ
ถือว่าเป็นปั้นปั้นรถด้วยกันนะเนี่ย
ทีนี้เราจะมาพูดถึงความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละเครื่องแต่ละแบบนะครับ
เดี๋ยวขาย ขายเสร็จเดี๋ยวมาแบ่งกันใหม่เริ่มใหม่
ไม่แยะ
ถ้าเป็นเครื่องฟอกอากาศเนี่ยส่วนใหญ่จะเคลื่อนย้ายได้ใช่ไหมครับเพราะว่าโยกย้ายไปใช้ในห้องต่างๆก็แค่
โอ้ยถ้าจัดจัดทรงแก สวยไหม จัดทรงไปเร็วแน่หนูว่า
ก็เดี๋ยวจัดทรงเสร็จมันก็จะโอเคครับ
เข็นไปนะครับก็สะดวกดีนะครับ
เนาะเพราะมันเดิมๆเลยนะพวกนี้เนาะ
ใครที่อยากได้ความยืดหยุ่นในการใช้งานเครื่องฟอกก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าคุณเอาไปตั้งไว้
ดีจีนไม่เอาไปดีแล้ว
มันยังหารถไม่ได้เลยตอนนี้
ห้องหนึ่งก็ยังย้ายไปห้องหนึ่งได้
อ๋อเหรอ
ส่วนเครื่องฟอกดันบนแบบนี้นะครับ
ถามมันเนี่ยมันสนใจไหม
ก็ราคาเท่านั้นมันจะยังไงอ่ะ
จะเคลื่อนย้ายได้ยากหน่อยเพราะ
เนี่ย
มันจะไป
ว่าการ
เปลี่ยน
ยังไงอ่ะ
ใช้งานเป็นการเจาะเปิด
แม็กให้ด้วยโอ้โหไม่มีแล้วนะ
ไม่ไอ้นั่นน่ะราคาเท่านั้นน่ะราคาที่เขาหามันจะไปหาที่ไหนได้ล่ะ
ผนังเดิมนะครับเพื่อจะดึงเอาอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในบ้าน
โอ้สวยเนี่ย
ฉะนั้นหนึ่งจุดของเครื่องใช้ก็จะติดตั้งกับห้องที่คุณตั้งใจไว้เลยว่าจะติดตั้งที่นี่นะครับ
สวย นี่เนี่ยผม ผมเอานี้มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสั่งกระจังหน้ามาไม่รู้ไม่รู้ได้ป่ะ
ประตู เช่นห้องนอนหรือว่าห้องทำงาน
อันนี้ก็
อะไรเนี่ย
ฉะนั้นก็เลือก
ไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยว
สักหนึ่งจุดนะครับติดแบบ
ไฟเลี้ยวสีขาว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชุดหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวชุดหน้าผมสั่งมา
เวลากดได้ปกติ ปกติก็จะมีเสียงออกมาชัดเจนหน่อยนะครับนี่นะทำให้เบานิดนึงก็ปรับ
สีดำ แล้วก็ มันต้องมันต้องเป็นเบ้าไฟของมันเนาะเบ้าไฟ ที เอฟอาร์
ลักษณะคือ
เนาะ
ใช่ครับ
เบ้าไฟมันแล้วก็ไฟ
กดขึ้นอย่างเดียวแล้วมันจะวนออกมาให้มันรู้สึกว่าเสียงเหมือน
อ่า อันนี้มาทำที่หลังได้เนาะไม่ยาก
ทีหลังได้
ไม่ยาก
เอาจัดทรงก่อนครับจัดทรงก่อน
ในส่วนที่
เราจัดทรงให้มันสวยๆก่อน
ตัด
กดอีกทีนึงจากสอง
อ่าแต่ตรงแล้วก็เปลี่ยนระบบน้ำ
กลับมาเป็นหนึ่งชั่วโมงได้นะหรือศูนย์นั่นเองนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบ
ได้
ไม่น่าแพงมากโอเคโอเค
นี้นะครับการเปิดชั่วโมงนี้นะครับอันนี้ดีเพราะว่าเวลาเราหลับไปเราตั้งใจว่าเราจะหลับแปดชั่วโมงแน่ๆเราไม่
มีอะไรมีอะไรจะ มีอะไรจะ ทำทำอีกไหมครับ
อืม
ต้องใช้เพลงครับใช้เฉพาะช่วงเรา
สีไม่ต้องทำแล้ว
ไม่ต้องทำแล้วสีอ่ะดี
ใช้อยู่ ส่วนตรงกลางที่ชัด
<laughs> สีสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ
เลยนะครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้าที่พวกเราทุกคนกำลังตื่นตัวกันอยู่นะครับ
อ๋อประมาณห้าวัน
ประมาณนั้น
ตอนนี้อยู่ที่สิบ
พอได้เนาะ
ได้ได้ได้ไม่ต้องเอายื่นไม่ต้องเอายื่นไม่สวย
อ่าใช่ไหม
ทุกวันนี้เขาไม่เอายื่นแล้ว เขาเอาพอดีกับรถแล้ว
เนาะ นี่แม็กหาแบบโหพลิกแผ่นดินเลยนะผมจะได้
ออฟโรด
ขอบสิบเจ็ดเนี่ย
อืม
ตรงตรงคอนเซ็ปต์แม็กฟอร์ดเลยอะเหมือนเหมือนเดะ
อ่ะฮะ ใช่
เบลเล่เบลเล่เลยแหละ โอเค
ตามยุค
ตามยุคเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันครับว่า หน้าตาเป็นไง
ครับ
เนาะรีวิวช่างแจ็คอีกแล้ว
เดี๋ยวมาติดตามกันอีก
เชิญถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปอีกแล้ว
ถ่ายรูปคู่รถหน่อยแล้วทำหน้าปกเนี่ย
นี่เลยเหมือนเดิม
เออ เอาแล้วโปรเจกต์ใหม่
โปรเจกต์ใหม่แล้ว แบ็คฟอร์
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only
ครับวันนี้มา
gonna take shots if I miss,
นี่ครับ ดูคันนี้นะครับเขาเรียกว่า เอามาจาก Dragon Max นะ แต่ว่านี่เป็นทำใกล้เคียงนะ เพราะว่าไฟหน้าไฟท้ายนี่ยังกระจังหน้ายังไม่ได้มาครับ แต่ว่าได้สารหล่อ ไฟขาวมาแล้วนะทั้งทั้งตัวสปอตไลท์ด้วยครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟมุมนะ ไฟขาวไฟเทียบนะ แต่ว่าไฟแท้ก็มีนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ ตัวนี้ใช้ offset ที่เป็นออฟโรดนะครับโหลดประมาณนี้เลย ก็สวยนะครับ สวยอยู่เนี่ยนะครับ ใช้ได้เลยอ่ะเออโหลดลงประมาณสามนิ้วนะครับ นี่นะครับ กระบะนะครับ ลงประมาณสามนิ้ว ก็มีกระบะมีผุเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะอืมครับ ก็คันคันนี้ก็เขาน่าจะเคยติดแก๊สมาบ้างแล้วนะครับเราเป็นเครื่อง หนึ่ง เจ นะครับ โอเคนะครับสไตล์แบบนี้เดี๋ยวต้องปั่นออกกันให้พวกนี้เนี่ย ปั่นซิลิโคนออกเนาะครับ เดี๋ยวต้องต้องปั่นออกนะครับเดี๋ยวลองให้ร้านที่เขาคาแคร์ ปั่นออกดูนะครับว่าเอาออกได้หรือเปล่าโอเค เดี๋ยว สวัสดีครับคุณแก๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรบ้างเนี่ย
อีกแล้ว
ทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำทั้งคันแล้วครับ
เอาเหรอโอ้ยจัดทรงสวยตอนแรกดูในรูปไม่สวยนะเนี่ย
อ่าดูในรูปไม่สวยผมบอกแล้วต้องมาดูตัวจริงเห็นไหม
เออ มันทะเลาะหลังมันยืดออกมาหน่อยนะสวยเปี้ยงเนี่ย
ไม่อย่าอย่าให้ยื่นอย่างนี้สวยแล้ว
เออสวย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 
ใช่ครับมันต้องมุดซุ้มครับเห็นไหมเรามองข้างหน้า
เออ
ข้างหลังจะสูง
ใช่
แต่พอเราไปมองข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
ข้างหน้ามันจะสูง สวยแล้วครับ
ไม่น่าไม่น่าเชื่อสวยเนาะ
เออสวยเนี่ย
กระจังไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งสวยแบบนี้ละเนาะ
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกสวยแล้ว แม่สวยสีก็สวย
ก็เหลือ เหลือเหลือสปอยเลอร์ไอเหลือไอสเกิร์ตสเกิร์ต
จะเอาให้เหมือนเขาเด๊ะๆเลยใช่ไหม
ทำแบบ เดะเดะเลยเดะเลยขนาดแม็กแม็กเข้ามาแล้วไงเห็นไหมเนี่ย
อือ อ่าทรงก็ได้แล้ว
ครับเดี๋ยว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 รบกวนช่างแจ็คอธิบายซ่อม
ทรงก็ได้แล้ว
ซ่อมเครื่องยนต์หน่อยครับเพราะว่าช่างแจ็คก็ส่งรูปรูปมาให้แล้วเดี๋ยวผมเปิด
ก็มีเปลี่ยนสายพาน timing ลูกรอก
เดี๋ยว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 
ครับ
เปิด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 นี่ก่อน เราเปิดนี่ให้
เปิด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 
โอเค เอาละครับเดี๋ยวเราเราทำเท่าที่ ช่างแจ็คมีเวลาก่อนเนาะและและเรามีตังค์ก่อน
ที่จำเป็นครับใช่ <laughs>
ถูกไหม เราเปลี่ยนเราเปลี่ยน
เปลี่ยนสายพาน timing ลูกรอกหล่อเย็นวาล์วน้ำ
โอ้โห
ซีล
วาล์วน้ำอัจฉริยะเรียบร้อย
เรียบร้อย
เหรอ อันนี้เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบ
วันนั้นที่ขับมา
แน่นอน
มันเดือดถูกไหม
ใช่ครับ
วันนี้ไม่เดือดละ
อันนี้ไม่เดือดแล้วครับ
น้ำน้ำแดงโตต้าเลย
โตโยต้าเลยครับโตโยต้าเลย
อ๋อ
นี่ยังมีรอยคราบแป้ง
เอา
ของโตโยต้านะจ๊ะ
โอเคก็ โตต้าโตต้าดีกว่าอีซูเนาะเอาเพื่ออะไร
ดีกว่าครับต้องต้องใช้ให้ตรงรุ่นเขาครับ
สายพานหน้าเครื่องใช้ได้อีกนาน
ใช้ได้อีกนานครับ
ไอ้อันนี้ก็เหมือนใหม่ๆอยู่เนาะไอ้ไดชาร์จเนี่ย
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ปั๊มน้ำก็ยังใหม่ๆอยู่เนาะ
ใช่ครับ
โอเค ก็เปลี่ยนระบบ วี ที ไอ ที่มีที่เขาอุดมา
ที่มีเครื่องอุดมา
ทำไมเขาต้องอุดมาทำไมเขาต้องอุด
ก็จะวิ่งดีขึ้นผมก็ไม่เข้าใจว่า มันมันมีรอยน้ำมันรั่วเขาก็ไปอีพ็อกซี่อุดตรงตูด วี วี ที ไอ เลย
ตรงนี้นะนี่นะตรงนี้นะ
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ตรงนี้นะ
ใช่ใช่
ตรงนี้สังเกตว่าไม่มีน้ำมันเรื่องเครื่องรั่วแล้วนะ
เออ ไม่มีครับไม่มีครับ
มีแต่ซึมๆเบาๆเล็กๆน้อยๆ
ไม่ได้ล้าง
ไม่ล้างเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะเป็นเครื่องหนึ่ง เจ ก็ โอ้สายพานนี่มัน
รอบตัดรอบตัด
โหนี่อะไรเนี่ยยุ่งเหยิงจริงๆไม่เป็นไร
ก็ ช่างคนหนึ่งสายไฟอันหนึ่งนะ
โอ้ครับแต่แต่ครับใช้งานได้ดี
ครับ
แอร์ก็แอร์ทำอะไรนะแอร์
เย็นแล้วครับเย็นแล้วครับ
ไหนไหนแอร์แอร์อยู่นี่
แอร์ก็คือรื้อ รื้อคอมมาเติมน้ำมันคอมใหม่แว็กเติมน้ำยาใหม่
ลึก เย็นเฉียบเลย
เย็นเฉียบเลย
เดี๋ยวไปรับเมียแน่คันนี้เนี่ยวันเนี้ย
ได้ครับเย็นไม่เย็นเดี๋ยวเมียบ่นเองครับ
เพราะเมียมีเมียเมียขึ้นรถไฟมา
<laughs> อ้าว <laughs> อ๋อตรงนี้เลยครับ
เนี่ยผมรออยู่นี่เลยผมไม่ไปไหนละ ว่าตอนแรกว่ากลัวจะมาว่า กลัวจะถ่ายถ่ายไม่ได้มันมืดไง
อืม
อันนี้เหลือปัญหาเดียวที่เราต้องทำคืออ่างน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
หยดนิดๆเพราะว่ามันมันมัน
หยดนิด
มันต้องใช้เวลาเนาะ
ๆใช่ครับมันต้องใช้เวลา
แล้วแจ็คจะทำได้แข่งแล้วก็ไม่มีเวลาละ
ใช่ครับ
อืมมีเครื่องเครื่องวิ่งวิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่า
วิ่งดีกว่าเดิมแน่นอน
แอร์ต้องเย็นกว่าเดิมเพราะว่า
ครับ
ไอ้พวกระบบน้ำมันมันมันเย็นขึ้นเหมือนกันเถอะเนาะ
เย็นขึ้น
แอร์ต้องเย็นขึ้นหน่อยนึง อ่า
เย็นจริงไม่เชื่อสตาร์ทดู
อ่าเย็นเย็นเชื่อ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 แต่ว่า ชอบไอ้เนี่ยทรงมันอะ
ครับ
ตอนแรกดูในรูปแบบอะไรเนี่ยมันเป็นตูด ตูดตูดเป็นหุบตูดตูดมันต่ำเหลือเกินตอนแรกนะ
อยากให้มาดูตอนจัดทรงครับว่าช่างลำบากขนาดไหน
โอเคอันนี้ คร่าวๆคือ ข้างหน้ามันยกลงได้เลยถูกป่ะเป็น
ใช่ครับ
ทันบาเนาะ
ข้างหลังนี่คือจะลำบากตรงเวลาเราดัดแหนบดัดแหนบหาระยะ
ยังไงยังไงยังไงช่วย เผื่อเผื่อเขา
เพราะว่าไอ้พวก ที เอฟ อาร์ เนี่ย
เออ
เขาจะทำให้มันดูทรงเตี้ยเนี่ยทำยากมาก
อ่านั่นนั่น เผื่อเผื่อได้เป็นความรู้เพื่อสมาชิก
ๆใช่ครับ
แหนบต้องเอาออกไหมครับแหนบเอาออกไหม
แหนบเอาออกครับเอาแหนบบรรทุกออก
เอาออกโอเค
อ่าแล้วก็เหลือแหนบธรรมดาไว้แล้วก็ดัดจัดทรงหน่อยเพราะว่าเราจะใส่กล่องโหลดที่มัน
อ่า
เยอะๆเลยก็ไม่ได้แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ระยะเด้งมันไม่มี
อ่า นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่ครับ
โหแหนบแหนบมาออกอันดึงถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคเขาเขาฝากฝากไว้นี่ก่อนนะ
กองอยู่นี่แหละครับถ้าไม่เอาไปผมชั่งกิโลนะครับ
เอาเอาไปด้วยก็ได้ เอาไปด้วย
<laughs>
เอาไปด้วยเผื่อเผื่อไว้
ยังมีให้เด้งนะครับยังมีให้เด้ง
เผื่อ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 ไปทำมีดดีกว่า
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวใส่กระบะท้ายเลยครับผม
คันนี้มันเคยติดแก๊สเนี่ยมันเคยเจาะรูมาผมเห็นเห็น
ใช่ครับเคยติดแก๊สครับใช่
แล้วก็ทำอะไรอีกนะ แอร์แอร์ทำแล้วมีสามอย่างเนาะ
ใช่
แอร์หน้าเครื่องแล้วก็โหลด
ใช่ ใช่ครับจัดทรงจัดทรง
จัดส่ง
ใช่ครับ
ก็ยังเหลือไอ้ปั่นเนี่ยไม่รู้ร้านไหนเขารับปั่นมั้งอะแจ็ค
ต้องร้านคาแคร์
มีไหมแถวนี้มีไหม
ต้องลองถามเขาดู
อ๋อ
คาแคร์เขาน่าจะรับทำนะ
อ๋อคาแคร์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ที่เรารับรับฟื้นฟู
อืม อืมตรงนี้เนาะเหลือนิดเดียวอะเดี๋ยว
ใช่ครับ ขจัดคราบกาว
ใช่ใช่นี่
แต่สีสวยนะ
ฮะ
สีเขาสวยมาก
ใช่มันบางเฉียบเลยเนี่ย
สวยมาก
โอ้โห
แล้วพี่ก็อุตส่าห์ไปหาล้อลายนี้มาจนได้พี่ไปหาที่ไหนมา
โอ้หาล้อสายสี่พุทธมณฑลสายสี่
<laughs> โอ้โห
หายากเลยคอสิบเจ็ดด้วยนะ
รุ่นใหม่ละ เออ
อืม
ไงทรงเป็นไงทรง
ตรงโอ้โห สวยอะ
ภูมิใจมาก
ดูในรูปทำไมตูดต่ำนี่วะนั่นแหละ
อืม
สวยสวยเลยครับสวย
สวยเลย
เออสวยสวยสวยเพราะว่า เออมันสูงกว่าข้างหน้าหน่อยเดี๋ยว มันก็โอเคนะ
ใช่ครับมันสูงกว่าข้างหน้าหน่อย
อ่า เพื่อนเอาไว้นี่เป็นน้องๆแล้วนะเดี๋ยว ต้องหาทำร้านทำสเกิร์ต
ใช่สเกิร์ตหน้ากับสเกิร์ตข้าง
เกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้าง แล้วก็กระบะท้าย ใส่ไอ้นั่นหน่อยตุดเป็ด หืม
จะเอาแม็กฟอส
ไงเข้าลงเหรอ
จะเอาจนได้ใช่ไหมเนี่ย
ถ้าก็ ถ้าแม็กแม็กฟอร์ดเครื่องเครื่องเครื่องประมาณห้าหมื่นนะพี่แฮก
ฮะ
เอาเครื่องแพงไหม
เครื่องห้าหมื่นแม็กฟอสไปซื้อมาให้ผมหน่อยผมซื้อสามเครื่อง
เครื่อง
<laughs> จะมาวางฮอนด้าเร็วๆ
หรือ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 เราหาหนึ่งหนึ่งจุดเก้าธรรมดา
พูดถึง หนึ่งจุดเก้า ก็ได้นะครับ
หรือเก้าเกียร์โต้ธรรมดาเนาะ เกียร์โต้นะ
เกียร์ธรรมดาเนี่ยครับถ้าเกียร์ออโต้ก็งบบานเลยครับ
เกียร์โต้ชอบมันเกียร์โต้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
อืม
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้มารับรถเนี่ย นี่ไง นี่แดงแดงฉ่ำเลย นี่แดงแบบนี้เลย
ชมพู
ชมพูใช่ไหม
แล้วมันก็จะเป็นคราบแป้ง
คือของแท้มันต้องเป็นคราบแป้ง
ของแท้มันต้องเป็นคราบแป้งใช่
โอเคโอเค เดี๋ยวสายไฟแล้วค่อยไปตัดใหม่เนาะมันพอพอใช้ได้อยู่
อืมไม่รู้อะไรเป็นอะไร
เออเต็มไปหมดเลยเนี่ย แก๊สออกสายแก๊สออกแล้ว
ใช่เอาออก
เรียบร้อยครับ โล่งเลยคันนี้
ตรงเลย
ขับได้อีกนาน
ครับ
อืม อันนี้อันนี้คือที่เติมน้ำ
ใช่ครับ
น้ำมาน้ำ
หม้อน้ำน้ำพักพักหม้อน้ำ
อ๋อน้ำพักพอน้ำพักเรียบร้อยน้ำฝนก็มี
ใช่
เออสวยเนาะ
ก็หรือเปลี่ยนให้หมดแล้วครับ ตามรูปตามคลิปที่ส่งไปให้เลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือเยอะมาก
ครับ
นะเราทำให้เขาหมดทุกอย่างนะ
สรุป สรุปอันนี้คือไงเปลี่ยนฝา
เปลี่ยนฝา
เปลี่ยนฝาเปลี่ยนไฟใช่ไหม
บอกช้าเหลือเกิน
<laughs> โอเคเปลี่ยนฝา
ไปนั่งตัดต่อสายไฟ
เปลี่ยนฝาที่สวยเลยเห็นไหมเนี่ย
ไปเลยแนวอเมริกาแนวอเมริกา
โอเคโอเคโอเค
ไฟขาวแนวอเมริกา
ได้ได้ได้โอเคครับ เดี๋ยว ยังไงเขาว่ากันเนาะแต่สวยอะช่างแจ็ค
สวย
แล้วช่างแจ็คลองขับดูยังว่าโอเคป่ะ
ก็โอเคครับ
เนาะมันไม่มันไม่กระเด้งมากเนาะ
ไม่กระเด้งมากไม่กระเด้งมีระยะมีระยะให้กระเด้ง
อ่า
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชนเลยเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราจะทรงเตี้ยขนาดนี้เขาถึงเว้าชัสซีกันไง
อ๋อก็
แต่คือไม่ใช่ว่าชนเหล็กตึ้งตึ้งตึ้งไม่ใช่
ชนทุกครั้งอ่า อ่า
ชนก็คือชนยางกันกระแทก
ต้องแรงๆหน่อย
ใช่ซึ่งเราตัดตัดยางกันกระแทกแล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าไม่งั้นมันลงไม่ได้อย่างนี้แน่นอน
อ่าได้ได้นี่ครับทรง ทรงมาสวยเลยนะเออแจ็คฝีมือจริงเลยอะฝีมือฝีมือ นี่
ทรงสวยเลย
โอเค สวยเนาะ
คนทำยังมายืนดูทุกวัน
จริงเหรอ
<laughs> ใครเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็มองอ่ะเออจอดตรงเนี้ยเออ
เออ สวยเนาะ
In this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you Wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
ด้วยไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ พี่พี่พี่สมพงษ์มาเรียบร้อย <laughs> ครับส่งให้พี่หนุ่ยดู นี่ครับ ไปแล้ว เพราะว่าเรามีโปรเจกต์อื่นเนาะ คือ เอ สามหนึ่ง นั่นเองนะครับ เอ สามหนึ่ง นั่นเองที่เราต้องไป เนี่ย โอเค โอ้โหเสียงหวานเจี๊ยบเลยอะ เสียงหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เนี่ยไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
Off every chance I get. I don't
โอเคไว้เจอกันครับ
lost, well, I'll admit.
ตูด
That's why I'm
ตูดเป็น
to the top,
ต่ำเลยอะโอเค
and no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.